วัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
โซพีครับ
มาจากที่ไหน
มาจากหัวหิน
หัวหินนั่นโอเคเอามาดูวิธีการตัดง่ายๆนะครับ
เออเออ
แบ่งผมนะครับ
คือว่าโลภอ่ะเออสามอย่างเลยปนกัน
ครับ ปนกันมั่วไปเลยเอาตัดสามทรงในหัวเดียวดีไหม
อืม อืม
เอาไหม
เอา เทียบไปทั่วอะไร <laughs> เอาแบบคุยบอกนี่นะ
<laughs> ครับ
คนลำทะเมนชัยนะตัดผมให้เราอ่ะ
ครับ
เออ
อยู่บ้านพะไลใช่ไหมพี่
ร้าย อยู่บ้านพะไล
บ้านพะไลเนี่ยผมขับผ่านตั้งแต่เด็กเลยขับผ่าน
เอ้ย
อยู่เรื่อยเลย
ตอนที่เราไปเรียนที่
ตอนเป็นเด็กอ่ะ
หนองบัววงอ่ะเราก็ขี่จักรยานผ่านตรงสะพานนั้นอ่ะ
ครับ ผมอ่ะทั้ง
สะพานข้ามแม่น้ำมูลอ่ะ
ใช่ผมทั้งขี่จักรยานผมอ่ะเมื่อ48 ปีที่แล้วเนี่ยช่างใหญ่ก็ ไป ช่วยตาเขา ดักปลาไปลอกปออยู่ที่แม่น้ำลำธเมนชัยนั่นแหละ
อืม
แม่น้ำมูลอ่ะ
ใช่ไหมน้ำมูล
ใช่ใช่
สะพานนั้นอ่ะสมัยเป็นเด็กก็มีรถมีคนตายตรงนั้นบ่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เกิดอุบัติเหตุเยอะสมัยก่อน
อืมอืม
ช่างใหญ่ก็จะตายหลายรอบแล้วแต่ไม่ตายนะเขาบอกว่าให้มาตัดผมพี่โสพีเรียบร้อยก่อน
โอ้ย <laughs> ตัดแล้วก็ยังไม่ต้องตายเออ
เอาเลย นึกว่าจะให้ตายไปเลยเอายกขึ้นนะครับตัด
อยู่ไปก่อน อืม
ยกขึ้นตัดนะ
เออทำไมมาเจอคนลำทะเมนชัย
เขามีคนชุมพวงเยอะที่เป็น FC ช่างใหญ่ดู YouTube
อืม
ดู Facebook เรื่องการตัดผมติดตามมาตลอด ก็เห็นคอมเมนต์มาเรื่อยๆอยู่ เอาคนชุมพวงลำธเมนชัยก็ ดังหลายช่องแล้วนะ
หนัก
อย่างช่อง
อืม
ยางทองอะไหล่ยนต์เนี้ยเป็นคนชุมพวงนะที่เห็นเขาทำคลิป
เขาทำอะไรคะ
สอนซ่อมรถ
อ๋อ
เปลี่ยนยางพวกเนี้ย
อืม
ก็ธรรมดา มาเก่งทุกคนแหละคนไหนที่ทำคลิปสอนคนอื่นได้อะ แล้วก็ ตัดพอย ยกขึ้นตัดเลย ยกขึ้น
เอาแล้วทำไมช่างใหญ่คิดว่าเรามีแฟนเป็นฝรั่ง
เราก็เห็นพี่ทาลิปสติกสีม่วงไงพี่ ก็มันบ่งบอกถึงแฟนฝรั่ง
สีนี้เหรอมันบอกว่าเป็นฝรั่งโอ้ปกติ
ใช่ ปฏิเสธหรือไม่ใช่
ปกติก็ไม่ค่อยทาสีนี้นะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
แมนก็ได้
นั่น ช่างใหญ่เป็นหมอดูหมอเดานะจะบอกให้ใช่
อะหมอเดา อืมอืม
พอช่างใหญ่มีลางสังหรณ์แต่เมื่อวานนี้แล้ว
อืม
ว่าพี่โสพีไปนอนโรงแรมชิดลมมันต้องมีแฟนฝรั่งแน่ๆเลย แล้วฝรั่งก็มาไหมวันนี้
ไม่ มา
อยู่ไหน
รออยู่ที่โรงแรม
อ๋อครับ เขาเรียกว่าไม่มาพี่ ไม่มาสะพานใหม่ <laughs> เขานอนรออยู่โรงแรม
<laughs> อ๋อมาก็มาจากบ้านไงเออมาจากบ้านด้วยกันไง
อืม อืม แล้วพี่จะกลับบ้านมั้งไงกลับบ้านบ้างไหม
อืม ฮะ น่าจะ2 ปีแล้วมั้งเนี่ยที่ยังไม่ได้กลับ
เหมือนผมเลยเนี่ย ปีละครั้ง
โอ้มันเหนื่อยเนาะพอยิ่งแก่ยิ่งขับรถนานมันยิ่งเหนื่อยเมื่อก่อนไปบ่อยอยู่นะ
เอาก็ให้แฟนขับหรือพี่ขับทำไม
บอแล้วเขาก็ยิ่งไม่อยากไม่ชอบไปอ๋อเขาไม่ไป
เขาก็ยิ่งไม่อยากขับเหมือนกันเพราะว่าเขา เอาหนักเลยทีนี้
เขาไม่ชอบไปมัน
ครับ
ไกลด้วยแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
อืมอย่างไปถึงแค่เขาใหญ่นี่ก็บุญแล้ว
ก็ หมดแรงใช่ไหม
เออแล้วตอนนี้คุณยายก็นั่งรถนานไม่ได้ก็เลยเขาก็ไม่ได้ชวนอยากกลับอะไร
ครับ
เขาก็อยากกลับแหละแต่ว่า นั่งรถนานแล้วไม่ไหว
แล้วพี่ต้องเช็คเอาท์ออกวันนี้เหรอ
จ้ะ
พี่ถึงขอแซงคิวเขาเลยวันเนี้ย
ถั่วต้ม
มันมีคิว10 โมงนะตอนนี้เรากำลัง
เหรอ
ตัดให้เสร็จเร็วที่สุด
อืม
อาจจะคุยน้อยหน่อยนะเพราะว่า แซงคิว10 โมงอยู่แล้วนะ
Thank you
10 โมงยังไม่มาก็ถือว่าเราก็จะตัดไปก่อน
เขาก็อาจจะรถติดเหมือนเราก็ได้เพราะเมื่อกี้เราก็ติดตรงเนี้ยที่ไปยูเทิร์นอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
แต่จุดเออ อะไรนะ GPS อ่ะ มันพูดให้เราสับสน
ครับ
อืมแต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเราหลับตาขับมาก็ถึงเลยเนี่ยอืม
ก็อย่าไปเชื่อมันมากพี่ GPS อ่ะ มันเหนื่อยกับมันเหนื่อยทั้งวันพี่ไอ้ GPS เนี่ยผมลองมาแล้ว
อืม
พาวนไปวนมาเหนื่อย
อืม
ก็ใช้ความรู้สึกส่วนตัวด้วย
อืมแต่เมื่อก่อนเคยมาแถวนี้บ่อยนะสมัยทำงานนะ
ครับพี่พี่รู้สึกว่าพี่จะทำงานหลายที่นะ
เอาก็เมื่อก่อน ในแถวสะพานใหม่มันมีคนเย็บเสื้อผ้าเยอะนะ
อ๋อครับพี่
แต่สมัยก่อนเราทำอยู่การเมนต์เราก็
ครับ
บริษัทเขา
การเมียนแปลว่าอะไรพี่
เกี่ยวกับเสื้อผ้า
อ๋อครับ
นั่นนะลูกค้ามาแล้วเห็นไหม
ผมไม่เห็นจะรู้สึกเลย
นะเดินเข้ามาแล้ว
ก็เริ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สไลด์
นั่งด้านในก่อนค่ะ
สไลด์ลงมา บีลงมาบีเข้าหาหูแล้วตัด เก็บที่มันดีๆเลยเก็บ
แล้วผมสั้นอ่ะมันต้องตัดบ่อยในช่างใหญ่แล้วเราจะมายังไงอ่ะ
ก็จ้าง
ก็เสียดายมากดูเลย
ช่างใหญ่ไปตัดที่หัวหินก็ได้พี่
เออ
ลูกศิษย์ช่างใหญ่ที่หัวหินก็มี
ให้ที่พักหนึ่งคืน
ครับพี่ข้างหน้าก็ยกขึ้นไปนะครับแล้วตัด
ไม่งั้นก็ถ้าเลยไปก็ตลาด
ยกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ตัด ยกขึ้นมาแล้วตัด ตัด ยกขึ้นมาแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด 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 ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด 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 แล้วสีผมพี่นี่นัดกันมาปะเนี่ย
นั่นน่ะสิแต่ผมพี่หงอกทั้งหัว100%นะอันนี้ผมหงอกจริง
ครับก็ดีนะพี่มันก็สมควรที่จะงอกกันแหละ มันตามวัยพี่
ๆยังดิมันไม่ควรจะงอกแต่
ที่จะไป
มันงอกแล้วก็ช่างมันเถอะ
อืม
อืม
งอกคืองอก
อืม
คนไม่งอกไม่เข้าใจหรอก
ถูก
มีคนมาเรียกไอ้งอกผมไม่โกรธนะ
อืม
แสดงเขาเรียกถูกไหม
เขาเรียกถูกเขาเรียกว่าผิด อืม
<laughs> นี่ก็ยกขึ้นไปแล้วคีบตัด มีลมเลย ตัดเลย ตัดไล่ถึงตัด ตัด ช่างใหญ่บวชอยู่ที่ พัทธสีมาวัด ธรรมินชัยนะ
โอ้ยแถวบ้านใครจะบวชก็ต้องไปบวชที่นั่นหมดเนี่ยใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีโบสถ์ที่อื่น
ใช่ใช่ เมื่อปีที่แล้วก็พระอุปัชฌาย์ที่ช่างใหญ่ไปบวชด้วยท่านก็มรณภาพไปแล้ว เพิ่งจะรู้ตอนใน Facebook นะ
อืม
ที่ เพื่อนๆใน Facebook เขาแชร์ออกมาท่านมรณภาพไปแล้ว
อืม
ตามวัยนะขนาดเรายังเกลียเลย
ถูก
เสยขึ้นมา ถ้าจะตัดเป็นรองทรงผู้หญิงมันจะสั้นไปนะมันจะความ คืออยากจะให้หวานนะก็ต้องตัดนี่แหละทรงเสยคุยกลางเนี่ย
อืม อืม
มันจะ สวย ดูแลง่ายด้วย
แบบว่าสระแล้วก็สะบัดสะบัด
ครับพี่มาถูกที่แล้วครับ
อันที่ถูกกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
อะไร
คือไม่พอคนบ้านเดียวกัน
เหรอ
เป็นตะนานเป็นตะนาย
ครับถ้ามีเวลา จะสัมภาษณ์นี่พอดี
อืม
เวลาน้อย ต้องรีบไป check out ออกไป check out โรงแรม
อืม
ช่างใหญ่ก็เพิ่งไปนอนโรงแรม
ทำไมต้องไปนอนโรงแรม
โรงแรมอะไรนะ ผมมีภารกิจที่จะไปทำที่อยุธยาพี่
อืม
โรงแรมโอเชียนโกกาด คุณภัคพรหิรัญคตแนะนำไปตากล้องแนะนำไปไปนอนที่นั่นถ้าอยากไปเปิดตัวสมาคมไทยบาร์เบอร์นะ อยู่ที่อยุธยา
อืม อืม
รัฐมนตรีพมไม่มาแต่เชิญปลัดมอบหมายปลัดมาแทน
อ๋อ
ที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับ ข้างบนก็ ยกขึ้น
มาสาได้เลยนะคะ
คอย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 
ล้างล้างทิ้งมันจะไม่หมดนะคะ
ความทุยแต่โชคดีคุณพี่โสพีเขาหัวทุยมาจากอำเภอลำธเมนชัยไง การตัดซอยวันนี้ก็เลยหมูสามชั้น
หมู
<laughs> หมูกรอบ สบายสบายนะครับผม
<laughs> เออ
แฟนพี่ประเทศอะไรเลย
นอร์เวย์ค่ะ
อ๋อนอร์เวย์เหรอลูกศิษย์ช่างใหญ่เพิ่งกลับไปประเทศสวีเดนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
อ๋อ อ่า
เขามาเรียน30 วันนะเรียนตัดผม
โอ้ยโซพีไม่ต้องเรียนหรอกโซพีจับสามีไทยไทยไทยง่าย
ตัดผมหญิง ครับพี่ ทรงอะไรที่ไทยๆอ่ะ
อืม
<laughs> ไม่รู้
บะหูคือกัน
ไทยๆ เขายอมเหรอ
ก็เขาตั้งแต่โควิดเลยนะเขาไม่ไปร้านตัดผมเขาบอกว่าเธอตัดเลยเอ้าแล้วฉันตัดไม่เป็นก็ตัดเลยเออเขาก็ตัดเลยตัดเลย
เหรอ เออ มั่วๆไปเลยใช่ไหม
จนตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาคือเขาต้องเตือนตัดเลยเลย
<laughs>
ก็แบตเตอรี่เบอร์สี่
ครับ
เขาก็ไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้างหลังก็ไม่เห็นด้วยเขาไม่รู้หรอก
ครับ ก็ทีนี้เรามาดูผมที่มันดีดนะหลังจากเราตัดไปแล้วมันดีดแล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนเกาๆนิดนึง เรื่องเก่าๆ เก่า เก่า เอา หวีดันขึ้นแล้วถ่ายจึงกดอ่อนพวกนี้ ที่เราตัดไปอ่ะมันดีดใช่ไหมดีดแล้วก็เกา ก็ใช้ทักษะของ barber มาช่วยด้วย ซาลอนก็ทำได้ มันดีดผมดีด
ผมดิดเกิดจากอะไร
มันอยากดีดอะพี่ไม่มีเหตุผล มันไม่อยากจะอยากโศกมันก็อยากโศกอ่ะ
อืม
มันอยากจะร่วงก็ร่วงอ่ะพี่มันมีเหตุผลนี่แหละผม
อืม
เส้นผมมันไม่มีเหตุผล
คุณแม่ไปไหนแล้วคะคุณนี่ไหม
ไม่ใช่คน
อ๋อสระอยู่
อ๋อ
เราลองเดินไปดูไม่แน่ใช่หรือเปล่าใช่ไหม ลอง น่าจะสระอยู่
เก่า
อ๋อใช่ค่ะ งั้นดิฉันนั่งก่อนนะคะ
แอบดูจอทั้งสองข้างถือว่าใช้ได้แล้ว จอนยาวเท่ากันครับทีนี้ เราก็จะมาสไลด์ปลายผมมันบางนะ มาดู ยกขึ้นมาแล้วก็ deep deep point เฉพาะจุด มีลูกค้าคนหนึ่งก็บอกว่า นิ้วมือของช่างใหญ่อะมันมีพลังบางอย่างครับบอก ก็มีพลังในการหนีบผมนี่ไง <laughs> มีพลังในการคีบผมมาตัดที่เนี่ย
ให้มันคิดแล้วมันทำให้ผมเป็นทรงเหรอ
ใช่มันก็เกิดจากพลัง
อืมอืม
แรงจากช่างใหญ่
Magic of finger
<laughs> สตุคัดเบาๆ เขาบอกนี่แหละพลังของช่างตัดผมก็ใช่ตัดมา40 ปีแล้ว
อืม
ตัดจนผมขาวหมดแล้วเนี่ย มาดูผมที่เป่าแห้งอยู่บ้านนะ คุณพี่โสพีลำทะเมนชัยดู มันไม่ใช่รองทรงผู้หญิงนะมันเป็นทรงเสยลากไซไว้จอนพี่จอนนะ
จ้ะ
พี่จอนนี่ลากไซนิดนึง ลากไซมีอยู่แค่ครึ่งเซนนะ
จ้ะ
ครับเอาเท่าที่มีใส่โฟมไปที่โคนผมนะ เอาแบบวัยรุ่นด้วยคุณนายด้วย
คนสวนด้วย
คนสวนด้วย
นะ
ช่อไหนมันมีความหนาทึบปลายทึบก็ stroke cut เบาๆออกไปนิดหน่อย นะ ก็คือถ้าให้ปลายมันบางผิวมันจะได้ยกได้ เผื่อลูกค้าจะได้ยกโคนไดเสย
อืม
ไดวัยรุ่น เชื่อได้ทุกทรงที่ใจปรารถนานะ
อืม
stroke cut stroke cut เบาๆ ก็ไม่ต้องไปทำบางมากเดี๋ยวหมดหัวอีก
ผมยังมีน้อยใช่ไหม
ผมยังมีน้อยอยู่ ก็ทำเอาพอสมควรให้มันได้รูปได้ทรงก็พอ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นคิวละ1 ชั่วโมงนะครับ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะวันนี้ขอบคุณ ลูกค้าคุณโสภี บ้าน พะไล อำเภอลำธเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา ที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอสอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน ทานบารมีนะช่างใหญ่สอนฟรีนะครับเฉพาะใน YouTube นะโปรดติดต่อกันด้วย ขอให้คุณโสภีและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
จ้ะ
อายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับหลับลึกๆก็ขอให้แข็งแรงอยู่อีก100 ปีนะครบ100 ปีโทรหาช่างใหญ่
สาธุ
จะไปตัดผมให้ทุกที่เลย
สาธุ
ในโลกใบนี้
ขอบคุณค่ะช่างใหญ่
จะไปแอบสักอะไรมาบนหัวมันเนี่ย
โอ้ย
สารภาพมาสักดี
ก็ตอนนั้นเขาว่าผมบางเขาหลอกให้ใส่สะเขาว่าจะได้ดูผมหนามันผิดเกินมันผิด
ทำไมไม่สักทั้งหัวเลยทั้งผมนะ
โบยก็ ถูกหลอกไงคะก็นี่ไปเอาออก
เหรอ
ไปลบมา3-4 รอบแล้วเลิกแล้ว
ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก
แต่เต็มใจ ก็คนมีตังค์ไง
หญิงบ้านนอกลำทะเมนชัย
เบอร์
ถ้าไม่เจอคนลำทะเมนชัยไม่ร้องเด็ดขาดนะเพลงนี้ ไม่ได้หลอกง่ายนะเห็นอย่างนี้ ก็ฉีดสเปรย์หลับตาลูกค้าหลับตาไว้นะประมาณนี้พอไหวไหม
ไหว
<laughs>
แต่ตรงนี้มันจะสูงไปไหม
เอาเดี๋ยวลงได้
เราไม่ใช่คนหัวสูงเราไม่อยากเป็นคนหัวสูงเกินไปเออ
หลับตาครับ ไม่ใช่เป็นคนหัวสูงใช่ไหม เป็นคนหัวขาวเทาๆก็พอ
หัวต้อง
ตัวต้มหัว หลับตาไว้ เซ็ตผมเนี่ยก็ให้มัน เป็นรูปเป็นทรงหน่อยให้มันดีกว่าเดิม เซ็ตให้มันขาดลอยไปเลยแต่ละทรง
กลับไปถึงโรงแรมสามีจำไม่ได้ทำไง
เขาบอกโอ้เขาเตือนได้จะบอกโอ้ new darling โซพี
โอ้ my god
I love you โอ้ my god คุณไปทำอะไรมา บอกคุณ ก็ส่งคลิปนี้ให้แฟนเขาดูเลย
อืม
ว่าฉันไปเป็นนางแบบกับช่างใหญ่มา
อืม
ออกไปทั่วโลกเลย Around the world
บอกว่าเป็นนั้น20 ปีผ่านไปทำไมเธอเปลี่ยนได้ขนาดนี้
<laughs> หมายถึงว่านิสัยเปลี่ยนใช่ไหม
อืม
ตัวอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมานะ 0819856234 และ 062-548-3999 นะ
แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ตัดแล้วจะ
ครับก็
happy
happy นะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องแข็งมากนะครับ ข้างบนนะถ้ามันสูงมากก็กดลงนิดนึงก็ได้พี่กดลง
กดลงได้ค่ะ
ได้พี่ก็กดลงกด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  แต่ก็ ต่ำมากไม่ดีเพราะ เราอยู่ชั้นสูงเราก็ต้องอยู่ชั้นสูงต่อไปอยู่โรงแรมชั้นอะไร
14
14อีกครั้ง
<laughs>
วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ใหญ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย